ฟิลิปโรเลอร์ ถึงเวลาท้าชิงวิงแบ็กทีมชาติไทย ฟิลิปโรเลอร์นะครับ มีคุณพ่อเป็นคนเยอรมัน และคุณแม่เป็นคนไทย เกิดและเติบโตที่เมืองมิวนิก โดยเริ่มต้นเล่นฟุตบอลตั้งแต่อายุได้เพียง 3 ขวบ กับอะคาเดมี่แถวบ้าน ก่อนที่จะพัฒนาตัวเองอย่างหนัก และได้รับโอกาสจากทีมกราสฮอปเปอร์ซูริก ทีมยักษ์ใหญ่แห่งสวิตเซอร์แลนด์ กระชากตัวไปร่วมทีมเยาวชน โอกาสครั้งนั้น นับเป็นการผจญภัยครั้งแรกในต่างแดนของเจ้าตัว ในวัยอายุเพียงแค่ 16 ปีเท่านั้น หลังจากนั้นครับ ฟอร์มการเล่นของฟิลิปโรเลอร์ เริ่มเฉิดฉายมากๆกับสโมสรออสเตรเลียรุสเตเนาหลังเขาสามารถทำผลงานกับสโมสรได้อย่างยอดเยี่ยม จนสามารถแจ้งเกิดได้อย่างเต็มตัว และถูกทีมราชบุรีมิตรผล FC คว้าตัวมาร่วมทัพในที่สุด ฟิลิปโรเลอร์ แบ็คขวาลูกครึ่งไทยเยอรมัน โชว์ฝีเท้าในเมืองไทยได้เพียงแค่ 7 นัดเท่านั้น ก่อนที่จะมีชื่อติดทัพช้างศึกทีมชาติไทย ในยุคของมิโรวาน ลาเยวัตอย่างรวดเร็ว ถึงแม้จะมีคำถามจากแฟนบอลเข้ามาอย่างมากมาย ถึงการติดทีมชาติครั้งแรกของเด็กหนุ่มลูกครึ่งรายนี้ แต่ด้วยเหตุผลที่โค้ชรายวัตตัดสินใจเลือกเขาในวันนั้น เป็นเพราะเห็นอะไรบางอย่างในตัวแบ็คขวารายนี้ ฟิลิปโรเลอร์ เขามีทั้งความแข็งแกร่ง ความเร็ว ความดุดัน ผมรู้สึกชื่นชอบสไตล์การเล่นของเขาเอามากๆ เลยตัดสินใจเรียกเขาเข้ามาอยู่ในทีม การติดทีมชาติไทยครั้งแรกทำให้ฟิลิปโรเลอร์รู้สึกภูมิใจเป็นอย่างมาก มันสุดยอดมากๆจริงๆ ที่ได้เล่นในนามทีมชาติ ก่อนหน้านี้ผมไม่เคยคิดเลยว่าผมจะได้เล่นกับทีมชาติไทยเร็วขนาดนี้ แน่นอนครับ เมื่อมีครั้งแรก ผมเองก็หวังว่าตัวเองจะได้โอกาสติดทีมชาติไทยต่อไปเรื่อยๆ และผมจะพยายามให้ดีที่สุด หลังจากนั้น ฟอร์มการเล่นของฟิลิปโรเลอร์ในฤดูกาลต่อๆมาก็เริ่มไม่สม่ำเสมอ เขามีทั้งวันที่เล่นดี และวันที่เล่นแย่ปะปนกันไป ถึงแม้จะมีชื่อเรียกติดทีมชาติอยู่บ้าง แต่เขาก็มักจะถูกตัดชื่อออกในการคัดตัวรายชื่อรอบสุดท้ายอยู่บ่อยครั้ง เขาเริ่มรู้สึกผิดหวังทุกครั้ง ที่ยังไม่ได้รับโอกาสอย่างจริงจังกับทีมชาติไทย แต่นั่นไม่ใช่ข้ออ้างสำหรับเด็กหนุ่มลูกครึ่งไทยเยอรมันคนนี้ครับ เขากลับมาก้มหน้าก้มตาทำงานอย่างหนัก เพื่อพัฒนาตัวเองให้เก่งขึ้น และโชว์ฟอร์มในนามสโมสรได้อย่างต่อเนื่อง สุดท้ายครับ เมื่อย่างก้าวเข้าสู่ฤดูกาล 2020 ถึงแม้จะมีข่าวลือหนาหูว่าเขาได้รับข้อเสนอมากมาย จากหลายๆสโมสร ทั้งในและนอกประเทศ แต่ด้วยความรักที่มีต่อทีมราชบุรีมิตรผล FC ที่แฟนบอลให้กับเขาทำให้เขารู้สึกเหมือนกับที่นี่คือบ้าน ที่นี่คือครอบครัว บวกกับความไว้ใจจากผู้บริหารและสตาฟโค้ชในการสวมปลอกแขนกัปตันทีมนำทัพราชันมังกรลงสนามในทุกๆเกม ฟิลิปโรเลอร์สร้างผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมในฤดูกาล 2020 โดยลงเล่นไปแล้ว 8 นัด ซัดไปแล้วถึง 5 ประตู ขึ้นนำเป็นรองดาวซัลโวของไทยลีกณปัจจุบัน แถมยังเป็นแข้งไทยที่ยิงประตูมากที่สุดในลีกณเวลานี้ พร้อมพาต้นสังกัดอย่างราชบุรีมิตรผล FC หลังรองจ่าฝูงไทยลีก และมีลุ้นคว้าตั๋วไปลุยศึกชิงแชมป์สโมสรเอเชียอีกด้วย แน่นอนครับ ในเมืองไทยมีวิงแบ็กฝีเท้าดีอีกมากมายหลายคน แต่ทว่าหากจะเทียบฟอร์มการเล่นณวินาทีนี้ ผลงานของฟิลิปโรเลอร์คงไม่เป็นสองรองใครอย่างแน่นอน และด้วยหลายสิ่งที่กล่าวมาข้างต้น ฟิลิปโรเลอร์พร้อมแล้วครับ ที่จะกลับมาท้าชิงตำแหน่งแบ็คขวาทีมชาติไทยอีกครั้งในปีนี้ เรามารอดูกันว่า เด็กหนุ่มลูกครึ่งรายนี้ จะสามารถโชว์ฟอร์มเก่งกับทีมราชบุรีมิตรผลต่อไปได้นานแค่ไหน ถึงแม้จะมีโอกาสเพียงแค่ 1%แต่นั่นก็คือโอกาสที่คุณเหลืออยู่ และควรจะทำมันให้ดีที่สุด ฝากเป็นกำลังใจให้กับฟิลิปโรเลอร์กันต่อไปครับ กับโอกาสการกลับมาติดทีมชาติอีกครั้งของเจ้าตัวสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ